พับเลย กระทืบ ปาระเบิดแฟลชให้หนึ่งลูกก็ไปก่อน ไปไม่ทันครับ เฮ้ย เต็มเต็ม บอกเลยเลยว่าบอด เนียนเป็นหิน เนียนจริง ตาเอ๋ ปาระเบิดแฟลช นี่ไงเอาไปหนึ่งบอร์ดแล้วออกเลย โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตองจากช่องมิสเตอร์ตองเองนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ใน Dead by Daylight หรือว่า Dead by Daylight อีกเช่นเคย มาแล้วครับ ซึ่งวันนี้ผมมาแบบจัดเต็มเอาให้ฆาตกรตาบอดกันไปข้างหนึ่งเลย ก็คือเซต perk ระเบิดแฟลช ผูกข้อมือ แล้วก็ตัวประกอบนะครับ เอาไว้ใช้วิ่งเร็วตอนที่เพื่อนกำลังโดนอุ้ม แต่ตอนเนี้ย ปัญหาของผมก็คือ เครื่องปั่นไฟอยู่ไหน ชิบหายอะถ้าผมเจอผีคนแรกนี่งานเข้าเลยนะ เพราะว่าผมมี perk จูแค่อันเดียวก็คือ perk มองไม้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต้องปั่นไฟก่อนนะครับ เพื่อจะได้เก็บชาร์จเอาไป craft ระเบิดแฟลช perk ซ้ายมือสุดเลยเนี่ย เห็นไหมมันกำลัง ค่อยๆ reload reload ตามเวลาที่เราปั่นไฟ perk ผูกข้อมือก็คือเราจะเอาไว้มองออร่าเพื่อนในระยะ สามสิบสอง เมตรป่ะ ถ้าจำไม่ผิด เออเผื่อแบบมีคนอยู่ใกล้ๆครับ เราจะได้เห็น แต่ว่าด่านนี้ ค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นด่านที่แบบกำแพงมันเยอะอะ ผมเป็นอุ้ย ชิบหายละ จุดใครอยู่ครับเนี่ย โอ้วิ่งก่อนเลย มาหาเราหรือเปล่า เฮ้ยอยู่ข้างใน ข้างนอกก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ขอวิ่งไปหาตู้ก่อนได้ไหม ไม่ไม่มีตู้เลยแถวนี้ เป็นไปได้ยังไง คือผมต้องเข้าตู้ไปเพื่อ คราฟระเบิดก่อน ไม่งั้นเราจะใช้ระเบิดไม่ได้เลยครับ หาตู้ไม่เจอปัญหาใหญ่ ชิบหายละ ตู้อยู่ไหน เฮ้ย ตู้ เกมนี้มีตู้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห วิ่งอ้อมต้องไกล ตู้อยู่แถวนี้ ฆาตกรก็อยู่แถวนี้ จะบอกนะว่าเกมนี้ฆาตกรฟอตู้ ชิบหายเจอผม ขอร้อง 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 ขอเล่นก่อน ให้พี่โชว์ระเบิดแฟลชก่อนได้ไหม โหแล้วมันมายืนดูดวะสวยจัด สวยจัด สวยจัด สวยจริง จริงนังๆ ผมว่าผมโดนละแบบเนี้ย ขั้นสามตึงๆ พับเลย มันเตรียมแล้วมันเตรียมแล้วทุกคน ผมจะรอดหรือเปล่าผมไม่ได้มาจู๊ผมจะมาช่วยเพื่อน โอ้ยแล้วมันโอ้โหมันดูดนานด้วย แปลกๆว่ะ พับเลย กระทืบ ปาระเบิดแฟลชได้หนึ่งลูกก็ไปก่อน เก๋ตาบอด พี่ฉีกพี่ฉีก พี่ไม่ได้ตั้งใจมาจุกตอนนี้ เฮ้ ฉีกมาไกลแสนไกล น่าจะหลุดแล้วนะ ผมปาระเบิดแฟลชใส่หน้าแบบนี้ถึงกับ หน้าแหก ระยะแค่นี้บอกเลยว่าไม่รอด ต่อไปผมก็ต้องไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนตอนนี้ เพราะว่าระเบิดแฟลชที่เราคราฟมาเราก็ใช้ไปละ ไม่เป็นไรครับใช้หนึ่งลูก คราฟใหม่ได้เสมอ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟเหลืออีกแค่สองเครื่องเองไวมาก ต้องมองหลังดีๆนะครับเผื่อฆาตกรเข้าข้างหลังนี่แย่เลย ไม่รู้ว่าไล่ใครอยู่หรือเปล่าด้วย ไฟก็ต้องปั่นหลังก็ต้องมอง ระแวงไปหมดตอนนี้ น่าจะไล่เพื่อนอยู่นะเพราะเพราะว่าขาแมงมุมไม่ไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ปั่นไฟ โอเคได้ระเบิดอีกหนึ่งลูกขอไปคราฟก่อน ปัญหาใหญ่หาตู้ไม่เจอเนี่ยแหละ เข้าตู้ คราฟเลย โอเคเครื่องปั่นไฟก็ใกล้เสร็จละ เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วตอนเนี้ย อุ้ย อะไรใคร ไม่ใช่ตรงนี้ อะไรอยู่ตรงไหนอะ ผมหาไม่เจอนะ ได้เพื่อนหิวให้ก่อนแล้วกัน แต่เพื่อนจุกได้อยู่นะครับตอนนี้ไมเคิลขั้นสาม ได้ยินเสียงละ อุ้ยอยู่ใกล้ๆเอง ไปไม่ทันครับ เฮ้ยเต็มเต็ม บอกเลยเลยว่าบอด เต็มสองตาบอกเลย ไม่มีพลาด ระดับโกใครก็ปาพลาด ตึงจัดว่ะโอเคไม่ไล่นะครับมันกลับไปละ โอเคขั้นสามหมดสบายใจได้ ขอปั่นไฟต่อ ขอเก็บระเบิดก่อน ขอเวลาแก้ตัวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งปั่นเสร็จนะ ขอปั่นก่อน โอเคเมมเมมเลยตอนเนี้ย ลูกแรกโดน ลูกสองก็โดน เต็มเต็มมาบอกเลยลูกสองอะตาบอดอะไม่ใช่ผีนะผม ขออีกหนึ่งลูกได้ไหม ใกล้แล้วใกล้ได้แล้วทุกคน โอเค ลูกที่สามหาตู้เข้าเลยตรงนี้มีตู้ ครับ ไม่ไม่ไม่ปั่นได้ไหมออกออกมาก่อน ไปทางนู้นไปทางนู้น โอเค สื่อสารได้อยู่นะแบบนี้ภาษามือ ตรงนี้มีเครื่องปั่นไหม หรือว่าปั่นไปแล้ว ปั่นไปแล้วตรงนี้ปั่นไปแล้วไปหาที่อื่น แฮะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมีคนนั่งปั่น เราก็มีผีด้วยเลยวิ่งวิ่งหนีแบบนี้ เฮ้ย ไล่ใคร ทำไมหัวใจดังอุ้ย มันจับแทงชิบหายแล้ว เนียนกับเรา อุ้ย เกือบซวย โอเคเสร็จออกเลยไม่สนละ ระบงระเบิดแฟลชอะไรตอนนี้ไม่เอาละ เก็บกล่องพยาบาลไว้ด้วยนี่ของฟรี เอาหมดไม่สนของใคร <laughs> เปิดประตู ก็ว่าอยู่ทำไมมันดูดนานผิดปกติ มันมีจับแทงเกือบไปละดีนะเราไม่ใช่เป้าหมาย ดูหน้าดูไว้ สีแดงเชียว มีคนจุกอยู่ครับตอนนี้ ผมเปิดประตูให้ มาเลยปาระเบิดแฟลช นี่ไงเอาไปหนึ่งบอร์ด ถือว่าสำเร็จนะครับตอนนี้ เราทำให้ฆาตกรตาบอดสองครั้ง แล้วก็เราบอดอีกหนึ่งครั้งรวมกันเป็นสามครั้ง เฮ้ perfect ไม่แย่ไม่แย่ตอนนี้ไม่แย่ ได้กระเป๋าพยาบาลฟรีมาด้วยหนึ่งอัน โอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับตานี้ผมก็ได้ไป หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสอง แต้ม โอเคครับมากันแล้วนะครับในด่านโรงเหล็กแห่งความทรมาน ด่านนี้ก็ถือว่าไม่แย่โอเคมีที่เปิดโล่งๆให้พี่ได้ ใช้ระเบิด ตานี้ก็เหมือนเดิมแล้วนะครับผมเอาเป็นระเบิดแฟลช ผูกข้อมือตัวประกอบแล้วก็มองไม้ สี่ perk ที่เด็ด เจ็ดย่านน้ำบอกได้เลยว่าต้องมีบอร์ดกันเป็นหนึ่งข้าง ขอปั่นไฟก่อน ช่วงแรกเราต้องใจเย็นนิดนึง ถ้าเราไม่มีระเบิดแฟลชเราก็จะไปโชว์ไม่ได้แต่ตอนนี้เป็น Nurse ว่ะผมลืมคิดไปเลย ชิบหายละ ล็อกหลบดิจิตอลดิจิตอล หลบแบบเนียนๆ ไม่เนียนตรงไหน อุ้ยไม้เต็มๆ คือคือจริงๆอ่ะตาเนี้ย ผมไม่ได้ตั้งใจมาจูกเลยเว้ย ไปไหนละ กำลังหาผมอยู่แน่ๆ แต่ว่าหาไม่เจอหรอกเพราะผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไปดีกว่าเราไปหาเครื่องปั่นไฟเครื่องใหม่ ผมยังไม่ได้ระเบิดสักหนึ่งลูกเลยแล้วผมจะเอาไปเล่นได้ยังไง ขอระเบิดก่อนได้ไหม เครื่องปั่นไฟอยู่ไหน แถวนี้มีปะ ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่องได้เวลาปั่นไฟเก็บชาร์จ แถวนี้นี่คือบูบูนพร้อมเลยนะ ปลอดภัยระดับหนึ่ง โอเคผมได้ระเบิดแฟลชหนึ่งลูกละขอเวลาไปหาตู้ก่อน ตรงนี้มีตู้พอดีเข้าเลย แล้วก็กด E เพื่อคราฟแล้วก็ออกให้ไว ไปปั่นไฟต่อ คือเพื่อนล้มอ่ะแต่ว่ามันอยู่ไกลไปนิดนึงนะเพราะฉะนั้นผมขอปั่นไฟเพื่อเก็บชาร์จต่ออีกสักสักลูกหนึ่งแล้วกัน เผื่อจะได้เอาไว้ใช้แบบต่อเนื่องได้เลย ไกลอยู่ตรงนี้คือน่าจะปั่นไฟสบายๆ ผีคงไม่มาหาเราหรอก ปั่นไฟปั่นไฟใกล้ได้ละอีกหนึ่งลูก เก้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วได้อีกหนึ่งลูกแล้วจริง ผมยังไม่ไปช่วยเพื่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเครื่องนี้ เอาเครื่องนี้ให้เสร็จเลยก็ดีเหมือนกัน หรือว่าจะไปดีวะเพราะยังไม่มีคนช่วยนะ โอเคอีกสองคนยังไม่ได้ปั่นไฟก็แสดงว่าน่าจะวิ่งไปช่วย แต่ปั่นไฟแล้ว จะบอกนะฆาตกรเฝ้า เฮ้ยมีคนเจ็บ มีคนเจ็บมีคนเจ็บ ผมต้องค่อยๆเนียนๆนะ ถ้ารีบร้อนไปเดี๋ยวฆาตกรมันจะรู้ตัว อุ้ยไม้อีกแล้ว อย่าบอกนะว่าเนิร์ดเป็นคนตัดไม้ อาชีพก่อนจะเป็นผีนี่คือไม่ใช่พยาบาลนะครับความจริงแล้วเป็นคนตัดไม้ อุ้ยเพื่อนจูก็อยู่ผมมารอ standby ครับเนียนๆเนียนๆเลย ถ้าวิ่งไม่เจอผมนี่ฮา อุ้ยมาอีกแล้ว แอบโอ้โหระเบิดแฟลชใส่หน้าไปอีก <laughs> ฆาตกรมีร้องแบบนี้ เฮ้ย มีมองอล่า อุ้ยเกือบไปแล้วดีนะไหวตัวทัน โชคดีโชคดี ฉีกดีกว่า แล้วผมวนกลับมา สเต็ปผมอะ เนียนเนียนเนียน เย้ เพื่อนก็ฮิวกันเรียบร้อยละ เพราะฉะนั้นผมปั่นไฟเลย อุ้ยแล้วเสร็จไปอีกหนึ่งเลยแค่สามเอาละมีคนเจ็บมีคนเจ็บทุกคน มาแล้วปีดปอปีดปอ ผมมารอ standby แล้วครับ ล้มได้ ถ้ามันจำเป็น เนียนเป็นหิน เนียนจริง อุ้ย ถามจริง ไม่บอด เกม แปลกๆแล้ววะ อุ้ย วิ่งไม่ทันแย่แล้วทุกคน ปุ๊บ โอ้โห นึกว่าฉีกมาแล้ว พับเลยเกือบไหม โชคดีพับทัน ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟ อุ้ยแต่ว่าฆาตกรก็อยู่ตรงนี้วะ ไปก่อนดีกว่า ไปหาเครื่องอื่น พับก่อนลืมไปผมมีชาร์จอยู่ พับเลย ออกให้ไว โอเค ตรงนี้มีเครื่อง ขอปั่นต่อเพื่อเก็บชาร์จ เพื่อนน่าจะช่วยกันได้อยู่ ตอนนี้พี่คือผมเอาละผมเจ็บอยู่ผมเอาออกมาละ อยู่ในสถานะช่วยใครไม่ได้ตอนนี้ช่วยตัวเองยังลำบาก เฮ้ยแล้วเพื่อนตกเฟสนะเนี่ยแบบนี้ แย่แล้วทุกคน เพื่อนเราจะเข้าไปช่วยทันไหม ทันปะ ผมเป็นกำลังใจให้ได้อย่างเดียวโอ้โหแล้วเฟสสองแล้ว แย่แล้วทุกคนผมต้องไปว่ะ ต้องไปรอช่วยว่ะ ฆาตกรอยู่ฝั่งไหน ฆาตกรอยู่ฝั่งนี้แน่ แล้วผมฮิวตัวเองไม่ได้ครับผมไม่ได้เอากระเป๋าพยาบาลมา อุ้ย เลยมันอาละวาด เลยมันอาละวาดแล้ว ผมต้องไปหาเพื่อนให้เพื่อนฮิว อยู่ไหนกันครับ ฮิวกันก่อนไหม โอเค กำลังจะฮิวมันมาหาไม่ได้วะทุกคน เฮ้ย มันโดนระเบิดแฟลชอีกแล้วเหรอ มาฮิวกันก่อนตอนนี้ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว โอ้โหเกือบถึง มันจะรู้ตำแหน่งของทุกคนไม่ได้ อ่า ฮิวไว้หน่อยครับ ที่ผายแล้วผมไปไม่ทันว่ะ คนรอก่อนได้ไหม ผมขอฮิวก่อน แป๊บเดียว แข็งใจไว้ครับ โอ้อยู่ตรงไม้พอดีด้วยแต่ว่าเราไปไม่ทันว่ะ พลาดเลย เราเพื่อนโดนเฟสสองเรียบร้อย อืม เราค่อยๆเนียนนะครับ เนียน เนียนหรือเปล่า อุ้ยเอาอีกแล้วเกือบโดนหลัง อืม มีคนปั่นไฟอยู่กับมีคนกำลังบูน เหลือแค่ผมคนเดียวตอนนี้ที่เข้าไปช่วยได้ ฆาตกรมันแคม มันแคมบอกตรง โอ้โหมันกะเอาตายเลยเนี่ย โอเคมีคนเข้าไปช่วยละ ผมรอ support อีกทีหนึ่งเผื่อมีคนล้ม ผมจะได้เข้าไปช่วยเหลือทัน รอรอรอ ใจเย็นใจเย็น อุ้ยแล้วเพื่อนล้มไม้ว่ะไว้ใจจัด เฮ้ย ผมจะระเบิดแฟลชไปวัดหรือว่าจะวิ่งไปพับไม้ดีครับ พับไม้กดหนึ่งระเบิดแฟลชกดสอง อ้าวแล้วเพื่อนลุกเอง อ้าว <laughs> อ๋อมันเป็นบูนลุกเอง ฆาตกรถึงกับงงอยู่ดีเพื่อนก็ลุกขึ้นมาเอง โอเควิ่งตามไป support ต่อ ไปครับเรา หน่วย support หลบหลังเสา เนียนอยู่เนียนอยู่ฆาตกรมองไม่เห็น โอเค ผมเนียนอยู่นะครับ แย่แล้ววะ มุมไม่ดี ปาไปก่อน เฮ้ย ไปเสาอื่นเลย ยังก่อนยังก่อนไม่ให้ผ่านตรงตรงนี้ไม่ให้ผ่าน ตรงนี้ไม่ให้ผ่านนะครับ หลุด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  ต่างคนต่างพูดไม่ออก โอเคครับตอนนี้มีคนเปิดประตูหนึ่งคน เฮ้ยชิบหายแล้วมันแปลคนเจ็บ ตู้ตู้ตู้อยู่ไหน ตู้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 ด่วนๆ เข้าปุ๊บครับออกไป support ทำงาน โอเคเพื่อนหายเจ็บ chill แบบนี้ก็ chill เลย เปิดประตูต่อ โอ้โหจังหวะวัดใจ มันแคมป์มันแคมป์ แต่ฮิวไวอยู่นะเรามีบูนแป๊บเดียว ฆาตกรมองไม่ทันหรอกฮิวไวขนาดนี้ มันตามมาวะ โดดไปโดดกลับ โอ้โห เกือบนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเลยนะต้องโพะ โอเคครับวิ่งไปประตูเลยดีกว่าแบบนี้ อุ้ยโดนได้ยังไง เฮ้ย บูนลุกเองสบาย ขอเวลาแป๊บเดียว ขอเวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ฆาตกร วิ่งไม่เหอะ <laughs> จะเอ๋ ปาระเบิดแฟลช นี่ไงเอาไปหนึ่งบอร์ดแล้วออกเลย เรียบร้อยจบสวย โอเคครับตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็ได้ไป สองหมื่นสามพันห้าสิบสาม แต้ม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย